รู้แล้วว่าเกี่ยวกับหมา หมาจดจำคำศัพท์ได้มากกว่าที่คิด น้องหมาบางตัวสามารถจำคำศัพท์ได้ถึง สองร้อยห้าสิบ คำเทียบเท่ากับเด็กเล็กอายุสองขวบเลยทีเดียวบางตัวรู้ว่า เดินเล่น แปลว่าต้องวิ่งไปหยิบสายจูงด้วยนะ หมาฝันเหมือนคน เวลาน้องหมานอนกรนกระดิกขาหรือครางเบาๆนั่นคือพวกมันกำลังฝัน นักวิทยาศาสตร์บอกว่าหมาฝันถึงสิ่งที่เจอในแต่ละวันเช่นวิ่งเล่นหรือกินขนม จมูกหมาไวกว่าเราหลายแสนเท่า หมามีเซลล์รับกลิ่นกว่า สามร้อย ล้านเซลล์ เทียบกับมนุษย์ที่มีแค่ ห้า ล้าน ถึงขนาดดมเจอโรคในคนหรือรู้ว่าเจ้าของกำลังเครียดจากกลิ่นเหงื่อได้ หมาจำหน้าเจ้าของได้แม้แค่เห็นผ่านรูปถ่าย จากงานวิจัยน้องหมาสามารถแยกแยะหน้าคนที่พวกมันรู้จักได้แม้แค่เห็นจากจอมือถือหรือภาพถ่ายโอ้โหรู้เลยว่าใครคือทาสตัวจริง หมามีความรู้สึกอิจฉาด้วยนะ เวลาเจ้าของเล่นกับหมาตัวอื่นหมาของคุณอาจแสดงอาการ หึง หรือ น้อยใจ ได้เพราะพวกมันมีความรู้สึกเหมือนเด็กเล็กๆเลยล่ะ